กัน กอะนอกัน กระจง กรออะกระ จอโองอจง กระจง กระจาด กรออะกระ จออาดอจาด กระจาด กระเจี๊ยบ กรออะกระ จอเอียบอเจียบไม่ตรีเจี๊ยบ กระเจี๊ยบ กระแซะ กรออะกระ ซอแอะแซะ กระแซะ กระดอง กรออะกระ ดอองอดอง กระดอง กระดิก กรออะกระ ดออิกอดิก กระดิก กระเด้ง กรออะกระ ดออิงอเดงไม่โทเด้ง กระเด้ง กระแต กรออะกระ ตอแอแต กระแต กระโถน กรออะกระ ถอโอนอโถน กระโถน กระทง กรออะกระ ทอโองอทง กระทง กระท่อม กรออะกระ ทออมอทอมไม่เอกท่อม กระท่อม กระแทก กรออะกระ ทอแอกอแทก กระแทก กระบอก กรออะกระ บออกอบอก กระบอก กระบะ กรออะกระ บออะบะ กระบะ กระบุง กรออะกระ บออุงอบุง กระบุง กระมัง กรออะกระ มออะงอมัง กระมัง กรุณา กกะ รออุรุ นออานา กรุณา กรน กรอโอนอกรน กัก กอะกอกัก กั้น กอะนอกันไม่โทกั้น กาก กอากอกาก ก้าน กอานอการไม่โทก้าน กาม กอามอกาม กาย กอายอกายไม่เอกกาย กาว กอาวอกาว กำนัน กอำกำ นออะนอนัน กำนัน กำไล กอำกำ ลอไอไล กำไล กิ้งก่า กออีงอกิงไม่โทกิ้ง กออากาไม่เอกกา กิ้งก่า กีฬา กออีกี ลออาลา กีฬา กุนเชียง กออุนอกุน ชอเอียงอเชียง กุนเชียง กุม กออุมอกุม เก้ง กอเองอเกงไม่โทเก้ง เกะกะ กอเอะเกะ กออะกะ เกะกะ เกี้ยว กอเอียวอเกียวไม่โทเกี้ยว แก่น กอแอะนอแก่นไม่เอกแก่น โกง กอโองอโกง โกย กอโอยอโกย โกศล กอโอโก สอโอนอสน โกศล ขด ขอโอดอขด ข้น ขอโอนอขนไม่โทข้น ขยำ ขอขะ ยออำยำ อ่านว่า ขยำ ข่วน ขออัวนอขวนไม้เอกข่วน ขอบ ขออบอขอบ ขั้น ขออะนอขันไม้โทขั้น ข่าย ขออายอขายไม้เอกข่าย ขุน ขออุนอขุนไม้เอกขุน ขุด ขออุดอขุด เขย่า ขอ ขะ ยอเอาเยาไม้เอกเย้า อ่านว่า เขย่า เขียด ขอเอียดอเขียด แข้ง ขอแอะงอแข็งไม้โทแข้ง ไข ขอไอไข คณะ คอ คะ นออะนะ คณะ คม คอโอมอคม ควบ คออัวบอควบ คว้า คอวออาควาไม้โทคว้า คอก คออกอคอก คะแนน คออะคะ นอแอนอแนน คะแนน คั้น คออะนอคันไม้โทคั้น คาย คออายอคาย ค่าย คออายอคายไม้เอกค่าย คาว คออาวอคาว คิงคอง คออิงอคิง คอองอคอง คิงคอง คุม คออุมอคุม เคียง คอเอียงอเคียง แคร่ คอรอแอแครไม้เอกแคร่ โคน คอโอนอโคน โคม คอโอมอโคม ใคร่ คอรอไอใครไม้เอกใคร่ งอ งอองอ เงียบ งอเอียบอเงียบ จง จอโองอจง จวน จออัวนอจวน จอง จอองอจอง จ้อง จอองอจองไม่โทจ้อง จอม จออมอจอม จัก จออะกอจัก จาง จออางอจาง จ้ำ จออำจำไม่โทจ้ำ จุ่ม จออุมอจุมไม่เอกจุ่ม จูบ จออูบอจูบ เจียว จอเอียวอเจียว แจ้ว จอแอวอแจวไม่โทแจ้ว โจ๊ก จอโอกอโจกไม้ตรีโจ๊ก ฉก ชอโอกอฉก ฉีก ชออีกอฉีก ฉุกเฉิน ชออุกอฉุก ชอเออนอเฉิน ฉุกเฉิน เฉพาะ ฉอ ฉะ พออเพาะ เฉพาะ เฉียง ฉอเอียงอเฉียง แฉะ ฉอแอะแฉะ ชบา ชอ ชะ บออาบา ชบา ชรา ชอ ชะ รออารา ชรา ช่อง ชอองอชองไม่เอกช่อง ชอน ชออนอชอน ชัง ชออะงอชัง ชัด ชออะดอชัด ชาญ ชออานอชาญ ชำ ชออำชำ ช้ำ ชออำชำไม้โทช้ำ ชิง ชออิงอชิง